คือคนดูผมโคตรหัวร้อนเลยตอนนี้คือแบบอัดคลิปจนเสร็จแล้วว่าอัดไปยี่สิบกว่านาที แล้วแบบ กำลังจะกดแบบว่ากำลังจะกดปิดคลิปอะ แล้วไฟแม่งตกแล้วไฟล์แม่งเสีย โอ้โห คือ ต้องมานั่งอัดใหม่แล้วแบบ คือกูทำลูเกียไปแล้วไงคือทำแบบคือแบบ ไปโอ้ยคือ เหนื่อยวะ ท้อวะ เหนื่อยวะคนดู คือช่วงนี้แม่งมีอะไรทำให้แบบว่า รู้สึกเซ็งตลอดเลย คือมันจะพอดีเลยคืออัดอัดเสร็จแล้วกำลังจะกดปิดคลิปอะเข้าใจปะแล้วแบบเรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยแบบเรียบร้อยเลยอะ ต้องมานั่งอัดใหม่ เอ้ย โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับอยู่กับช่องช็อกบอลนะครับผม ก็ตามนั้นนะครับเราจะมา รีวิว Lugia มาสเตอร์นะครับผมคือเรียบร้อยทำไปแล้วนะครับคือตอนแรกพลังประมาณ สี่ล้านนิดๆสี่ล้านสามแสนหรือเท่าไหร่นี่แหละตอนนี้พลังมาห้าล้านแล้วก็สิ่งที่ทำมาก็โอ้โหนั่งอธิบายไปหมดแล้วด้วย ไม่เป็นไรก็ริบบิ้นนะครับเป็นสีเขียวเนาะนะครับผมแล้วก็ปลด skill แค่เลเวลสองเท่านั้นนะครับก็ไม่ต้องอะไรมากแล้วกันเนาะนะครับแล้วก็อาวุธบวกเก้านะครับแล้วก็ใส่คีย์เพิ่มไปนะครับเป็นคีย์นี้ครับบวกแปดนะครับผมแล้วก็ประดับนะครับใส่ประดับวอลคิงให้เนาะนะครับแล้วก็คอสนิทเต็มนะครับแล้วก็ไทยหกพันก็สองร้อยหกสิบสามนะครับผมนี่ใส่เป็นก้านะครับโคตรแย่เลย คือนั่งอัดคลิปมาโคตรนานแล้วแบบไฟตกคือแบบโอ้โหต้องมานั่งพูดใหม่หมดเลย เฮ้ยท้อว่ะ คือมันตกแบบปุ๊บแป๊บเดียวเรียบร้อยแค่นั้นเองตกปุ๊บแป๊บเดียว เออเนาะนะครับสายฟ้านะครับกดไปประมาณนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วก็ special attack นี่กดไปแค่แปดสิบเก้านะครับแล้วก็ skill นะครับเนี่ย คือผมนั่งใส่ skill ให้คนดูดูอ่ะคิดดูเดแล้วแบบ เออสรุปดูแค่นี้พอนะครับผมรู้แค่ว่าใส่แค่นี้นะครับก็เหลืออีกสามช่องอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้เหลืออีกสามช่องนะครับผม นะฮะคือดี skill มันไม่มีแล้วนะครับมีแค่นี้แหละพอละนะครับบวกสามสิบหกนะครับยีนนะครับช่องนี้ห้าดาวช่องนี้ห้าดาวช่องนี้สามดาว นะครับประมาณนี้นะครับผมเอาจริงๆก็ ไม่มีแล้วมากลูเกียเนี่ยเป็นตัวเน้น damage อยู่แล้วนะครับ skill ส่วนมากก็เน้น damage นะครับผมคือ skill ที่มันดีคือเมื่อใช้ skill นี้เป็นครั้งแรกก็คือจะบวกอ่า special attack เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือจะทำให้ damage แรงมากๆนะครับบอกเลยว่า damage ขึ้นเยอะมากจริงๆนะครับผม skill อื่นก็มีอะไรมากนะครับก็เป็นแค่ติด cri บวก damage แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ซีวันติก็ตีทูรูโร่นะครับ passive ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยมันก็เกี่ยวกับพวกธาตุบินนะครับก็จะใส่ทีมนี้เลยนะครับเป็นทีมบินนะครับผมโอเคต้องมานั่งทำใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวก่อนนะ อ่าบริเวณโอเคใส่นี้แหละดีละพอนะครับพลังยี่สิบล้านนะครับผม กดไลค์ผมด้วยนะคือผมเซ็งมากกับตอนนี้นะครับอ่ะไปรอที่สิบเจ็ดล้านก่อนแล้วกันเนาะนะครับผมเพราะว่าลูเกียเนี่ยพลังน้อยกว่าเพื่อนเนาะนะครับตัวอื่นพลังหกล้านกว่าเจ็ดล้านกว่าอยู่แล้วนะครับตัวนี้พลังแค่ห้าล้านนะครับผม ก็ ไหวแหละนะครับผมแต่ว่าจะมีทีมที่เราไม่ไหวอยู่เหมือนกันเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะไปให้ดูด้วยนะครับผมคือตอนนี้ผมยังทำโอ้โหดอกเดียวหายเลยโฮโอคือผมยังทำแบบว่าที่มันแบบเปิด buff ปุ๊บแล้วก็ปาดแปรทีเดียวอ่ะไม่ได้นะครับผมคือ speed Lugia มันยังไม่นำนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะ speed หรือเปล่านะครับคือต้องให้ speed Lugia แบบ นำเป็นอันดับแรกอ่ะนะครับผม เปิด turn ปุ๊บเปิด buff แล้วก็ปาด ulti เลยนะครับคือผมใส่รวบรวมเลยนะแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะใส่เพิ่มอ่ะมันเป็นอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนี่อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะใส่เพิ่มนะครับอันนี้คือเมื่อเริ่มโจมตีมี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความโกรธนี่คือผมอยากใส่ Lugia มาแต่ว่ามันไม่มีนะครับผมไม่เป็นไรเอาแค่นี้ไปก่อนเนาะนะครับ เฮ้ยคือ ตอนนี้รู้สึกแบบหมดพลังจริงๆนะเนี่ยหมดพลังกับการทำคลิปมากเลยอันนี้ลองไม่ได้อ่ะอันนี้ไปต่อสิบเก้าล้านนะครับผมหมดพลังมากนะครับแต่จริงๆผมจะมาป้ายยานี่แหละคลิปนี้นะครับมาป้ายยาคนดูก็คือ Lugia นี่มันแรงอยู่แล้วนะครับผมถ้าใครได้เคยเห็นนะนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับมันจะมีทีทีหนึ่งที่มันทำได้นะแบบว่า speed นำนะครับเปิด buff ปุ๊บคือปาดแตกไปเลยนะครับผมเออแต่ Lugia ผมยังทำไม่ได้เนาะแต่ว่าแอร์ damage ก็แรงนะครับผมอ่ะ damage เนี่ยไป ห้าแสนเก้าหมื่น แล้วนะครับคือมันอาจจะไม่แบบแรงแบบเป้าเดียวอย่างเลปิกาจูนะอ่ะเปิด buff ของตัวเองเดี๋ยวดูนี่ สี่แสนเจ็ดหมื่น อ้าว ใช่หรือวะหรืออย่าบอกโดนล้าง buff อะ ห้าแสนสองหมื่น อ่ะ คือผมทำไปได้ยัน เจ็ดแสนสี่หมื่น อะ damage Lugia นะครับผมเห็นไหมแรงนะนะครับจะป้ายยานี่แหละแต่แบบหมดอารมณ์พูดป้ายยาแล้วอะ <laughs> หมดอารมณ์พูดจริงๆคือแบบ กำลังจะกดปิดคลิปอะแล้วไฟตกอะคือโอ้โห โอเคไม่เป็นไรเนาะนะครับผมยังไงแรงก็คือแรงอะนะครับคือเซิร์ฟเนี้ยมีแต่ทีมบินส่วนมากเลยนะครับผมมีทีมบินอ่ะเปิด buff ตอนนี้ damage Lugia เท่าไหร่แล้วหาเมาส์ไม่เจอ อ่ะห้าแสนสามนะครับผมอ่ะเปิดบริเวณบริเวณนี้ไม่ได้บวก damage นะหรือว่าบวกวะหรือผมใส่บวก damage ปะวะอ่ะใส่อะไรเป็นห้าแสนเก้าแล้วนะครับผมโอเคเราจะเปิด buff โฮโออีกทีนึงอ่ะปึ๊บ บวก damage ไหมบวกดิห้าแสนเก้าเอ้ามันทับกันเหรอโอเคไม่เป็นไรทับก็ทับ ซึมโอ้ยไม่น่าตีเลยตายเลย มันน่าจะมีลา buff ฝ่ายตรงข้ามตอนนี้หกแสนหกแล้วนะครับอ่ะเราจะเปิด buff ให้ตัวเองเนาะนะครับผม ปึ๊บ เท่าไหร่ เท่าไหร่เก้าแสน เยอะไหมเยอะพอไหมอันนี้ผมเพิ่งเห็นนะตอนแรกผมเห็นแค่เจ็ดแสนสี่ตอนที่อ่าทำคลิปก่อนแล้วเนี่ยอันนี้เก้าแสนแล้วนะนะครับ บักเข้าไปติดคลิแต่เขาก็ถึกเนาะเขาก็ถึกใช้ได้ไปนะ นะครับคือถ้าเมื่อกี้มันมีอ่า skill เปิดค่าความโกรธ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วแบบเปิด buff เมื่อกี้คือเราปาดได้เลยนะเขาน่าจะตายอ่ะเออแต่ว่าเราไม่มีนะครับผมอันนี้คือแม่งโคตรเสียดายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าการเปิด turn แล้ว ปาดเลยมันจะเป็นยังไงนะครับเผื่อบางคนไม่เคยเห็นเนาะนะครับนี่ตายเรียบร้อยนะครับผมคือ damage ขึ้นได้เยอะแต่ว่า เรายังทำ one turn kill ไม่ได้เนาะนะครับผม รู้จักไหม one turn kill แบบ turn แรกก็คือตายหาเลย เรียบร้อยชนะอยู่แล้วนะครับ พลัง ยี่สิบสอง ล้านกับ ยี่สิบ ล้านนะครับผมเพราะว่าอีก สอง ตัวมันแบกได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมคือ damage แรงอยู่แล้วผมไม่ต้องสาธยายหรอกคนดูหลายคนก็น่าจะเคยเห็นตัวนี้อยู่แล้วแหละเพราะว่ามันนานและมันเป็นตัวนานแล้วนะครับผมแต่ว่าผมเพิ่งได้ทำแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะทีมนี้อ่ะเดี๋ยวดู one turn kill หายสองแน่นอนจังหวะเนี้ย บับเรียบร้อยดีหายสามเลยเนี่ย one turn kill คือตายถ้าไม่มีประดับโอคือจบนะครับผม นะฮะเนี่ยคือ one turn kill ก็คือเปิด buff ปุ๊บคือแตกเลย ไม่ต้องรอแบบเผาอะไรเลยคือแบบหายสลายเป็นผุยผง นะครับโห ทุกคน damage หนึ่งล้านสองแสนสำหรับลูเกียอีกฝั่ง เห็นไหมคือ damage มันแรงมาก damage มันแรงมากจริงๆลูเกียมันอยู่ที่คนปั้นด้วยจริงๆถ้าคนปั้นยัดพวก special attack กับ speed เยอะๆอ่ะคือแม่งแม่งเก่งมากนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันคือผมเซ็งมากเลยตั้งแต่ที่ไฟมันตกแล้วนะครับคือผมไม่รู้จะพูดอะไรต่อคือเอาง่ายๆผมผมพูดก่อนเลยเนี่ยผมพูดไปเยอะมากพูดไปเยอะมากแต่ตอนนี้ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับเอาเป็นว่าผมมาป้ายยามาดูแล้วกันยังไงก็แรงแนะนำไงก็แรงนะครับถ้าได้อยู่กับลาติโอลาติอาร์ตอ่ะคือน่าจะดีกว่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะนะครับแต่ผมชอบที่อยู่กับทีมน้ำมากกว่าไงคือทีมนี้ผมอยากให้มันเป็นเลโกซ่าอยู่แล้วเนาะนะครับผมก็ลองไปทำกันดูนะถ้าใครชอบแบบแบบตัวที่แบบเน้น damage ไปเลยไม่ต้องแบบอะไรมากนะคือมันมีติด defense จาก passive มาให้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะไม่รู้จะพูดแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้ว